1 2 3 4 5 นะครับ กับผมเอ็มเอ็นเพจธรรมะวัดบ้านกระพอนะครับ พามาดูที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ เช้านี้ แม่ครัวผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังนะครับ แม่ครัว กลัวพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจะไม่มีข้าวฉันนะครับ ผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังนะครับ แม่ครัว วันนี้ไม่มีเมนูข้าวจี่นะครับ มีแต่
มีแต่ต้มก๋วยจั๊บค่ะ
มีแต่ต้มก๋วยจั๊บนะครับ ร้อนๆ แซ่บๆ นะครับ
ค่ะ
อร่อยหมดทุกเมนูนะครับ การันตีโดยอาตมาภาพนะครับ มีแต่หอมหอมหอม
อร่อยทุกเมนู
อร่อยทุกเมนูครับ การันตีโดยอาตมาภาพนะครับ ผู้ถ่ายเองนะครับ
จะอร่อยบ่อร่อย เบิ่งหุ่นคนทำโลด
<laughs> จะอร่อยไม่อร่อย ให้เบิ่งหุ่นแล้วผู้ทำบอกแม่ โอ้
แซ่บแน่ๆ เลย
แซ่บแน่ๆ แซ่บแน่นอน ผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังจริงๆ นะครับ แม่ครัว 3-4 ทุ่มนี้ยังเห็นเราเตรียมน้ำเตรียมหม้อไว้เผื่อเมนูวันพรุ่งนี้วันต่อไปนะครับ
ค่ะ ตี 3 ก็เริ่ม
ตี โอ้
ยังไม่ได้ทำหรอกนี่
<laughs>
สองสาม อีกมื้ออื่น
วันที่เท่าไหร่ วันที่ 2
วันที่ 2 วันที่ 3 ก็เริ่มแล้ว
อ๋อ